นี่ดีกว่าเรื่องโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายมุสลิมนะฮะเขามีการประกวดกันขึ้นนะครับเพื่อหาแบบเสื้อมุสลิมภายใต้แนวคิดการผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมไทย ไปดูกันเลยครับนี่คือผู้ชนะนะฮะในการออกแบบชุดแต่งกายมุสลิม คนชาวมุสลิมทั่วโลกนี่มีเยอะนะเขาบอกเป็นศาสนาที่มีคน follow เนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยพี่ฮาร์ทไม่แน่ใจว่าศาสนาไหนเป็นอันดับหนึ่งแต่มุสลิมเนี่ยเป็นศาสนาที่มี มุสลิมนะฮะก็คืออิสลามิกชนเนี่ยนะฮะมากฉะนั้น
พอเห็นโครงการนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นผู้หญิงนะคือเครื่องแต่งกายของผู้หญิงอะเออ
มีทั้งชายด้วย นะฮะชุดสุภาพบุรุษที่เห็นอยู่นี้นะครับออกแบบโดย นักออกแบบชื่ออ่านยากนะฮะชื่อสุนกิฟลีมะเจหะ <laughs> มีหะด้วยนะฮะสุนกิฟลีมะเจหะเป็นผู้ชนะเลิศการออกแบบชุดทำงานชาวมุสลิมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการนำเอาลวดลายศิลปะ
ค่ะ
ลายข้าวหลามตัดเนี่ยนะฮะมาผสมผสานให้เกิดความสวยงามบนลายผ้า
ค่ะ
แต่ก็ยังคงความเป็นชุดทางการของชาวมุสลิม โครงการนี้เขามีชื่อว่าโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายมุสลิมภายใต้แนวคิดการผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมไทยร่วมกับเครื่องแต่งกายมุสลิมเดี๋ยวไปฟังคำสัมภาษณ์ของผู้ชนะเลิศการออกแบบชุดทำงานชาวมุสลิมครับคุณ สุนกีฟลิมเจหะนะฮะไปชมครับ
ทีนี้เราก็ได้แรงบันดาลใจทางด้าน คนไทยเวลาเขา ทำพิธีกรรมอะไรเนี่ยก็จะต้องทำแบบ พุ่งเหมือนลอยกระทง แบบ บายสีขวัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นใบตองเป็นเหลี่ยมๆเป็นลายกระดกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มาใช้ประยุกต์กับ ชุดของเรา ให้เข้ากับชุด ที่ใช้ใน ชีวิตประจำวันของมุสลิมครับ
เขาชื่อสุนพิพลี
อืม
นามสกุลมะเจหะนะฮะ
ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม นอกจากนี้ยังได้คนบันเทิงมาร่วมเดินแบบเสื้อผ้าที่ส่งเข้ามานะครับมีหลายคนเลยมีน้องเบ้นพรชิตา มีคุณก้าวจิรายุนะฮะมีคุณป๊อปชินภัทรนะมีคุณฟลุกพัชระนะครับทุกคนก็บอกยินดีดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งทั้งที่ที่พี่ฮัทอ่านชื่อมานี้ไม่มีมุสลิมเลยนะ
เออใช่ไหมคะก็ว่าเอ๊ะคุณเบนซ์
เดี๋ยว ไม่ใช่นะเอาเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์น้องเบ้นครับ
จริงเป็นว่ามันสวยดีนะ คือตอนแรกแอบรู้สึกว่าตรงนี้ต้องอึดอัดแน่เลยอ่ะ มันไม่อึดอัดแฮะ ผ้ามันยืดๆสบายดีอ่ะ ตอนแรกเราก็คิดว่ามันคงแบบหายใจไม่ออกอะไรเงี้ย แต่จริงๆเราไม่ใช่นะ สบาย แล้วก็เสื้อผ้าเขาก็เป็นแบบขอบคุณค่ะ เสื้อผ้าเขาก็เป็นแนวแบบว่ามีดีไซน์มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างที่วันนี้มาเดินนะคะ รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวนี้เด็ก ๆเขาเก่งที่เขาแบบคือเอาผ้าไทยมา ผสมกับชุดมุสลิมอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็ดูเป็นแบบไทยๆที่สามารถผสมกันได้ แล้วก็แบบก็แบบไม่เชยแล้วนะเดี๋ยวนี้ก็มีแบบนู้นแบบนี้มีสีสันมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหลายๆคนก็คงอยากจะแบบเปลี่ยนแฟชั่นบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ย
เห็นชุดแต่งกายมุสลิมแล้วพี่ฮานึกถึงใครรู้ไหม
ใครคะ
ลูกสะใภ้ของ บิ๊กบัง
อ๋
น้องเป้ยปานวาด
อ อ่
แล้ว
ตอนนี้
า
ยังไง
ต้องเป็นมุสลิมไปแล้วล่ะใช่ไหม
เออ
ต้องเข้ารีตไปแล้ว
วันแต่งงานใช่ไหมคะชุด
โอ้
เออเขาใส่
แต่งงานหรือเปล่า
นะฮะ
ชุดนั้นด้วย
ถ้าได้น้องเป้ยปานวาดมาเดินนี่น่าจะจับแต่จริงเขาไม่ได้เข้าวงการแล้วใช่ไหมเขาแต่งงานเขาไป
เลี้ยงลูกแล้ว
นะเป็นแม่บ้านนะนะฮะเอาโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายมุสลิมนี้นะครับจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาเครื่องแต่งกายมุสลิมของไทยเนี่ยไปสู่ตลาดโลกถ้าจับตลาดนี้ได้นะโอ้โหรวยเลยตลาดใหญ่ครับ
ตลาดใหญ่มาก ใช่ค่ะ
มุสลิมเนี่ยทำอาหารฮาลาลขายก็รวย นะฮะเนี่ยทำเครื่องแต่งกายก็รวยโอ้ดีครับดีครับ
เอาแค่อาเซียนอะอินโดนีเซียประชากรเขาตั้งเท่าไหร่
ใช่โอ้อินโดนีเซียใช่
คือใน
อินโดนีเซียนี่เป็นชาติที่มีมุสลิมมีอิสลามิกชนมากที่สุดในโลกนะ
ใช่
ครับ
คือในอาเซียน600 ล้านคนในครึ่งหนึ่งก็เป็นมุสลิมแล้วนะคะ 300
ใช่
อืม
ล้านนี่คือมุสลิมแล้ว
เนี่ยเห็นเครื่องแต่งกายของน้องคนนี้ไหมครับนะฮะ
สีสันสดใสเชียว
จะเห็นชายผ้าไหมฮะชายผ้าจะยาวๆอยู่ข้างหลังนะฮะนี่ถ้าเกิดเราสามารถทำเครื่องแต่งกายเนี่ยให้ชายผ้ามันยาวขึ้นมาอีกสัก2 นิ้วนะโอ้โห
ได้ไงคะ
ขายดีเพราะว่า2 นิ้วแต่ละชุดมันกี่ล้านชุดล่ะใช่ไหมผ้าขายดีผ้ามัน
ทำไมอะคะ
อ๋อ
ยาวขึ้นไง <laughs> นี่ถ้าเกิดเราแฟชั่นของเราเนี่ยยืดแขนให้มันยาวสักคืบหนึ่งโอ้โหผ้าขายดีเอาเพราะมันกี่ตัวเสื้อนี่ฮะ
ผ้าขายดีแต่ราคาเหมาเท่าเดิมเปล่า
อ่า
ไม่รู้
ราคาจะเพิ่มขึ้นนะ
คนผลิตรวย
แต่ชุดสวยจริงๆคือดูทันสมัยขึ้นเห็นไหมคะ
โอเค สวยครับ แต่พี่ฮัทกลับดูแล้ววัดใส่แล้วน่าจะร้อน
เอาเขาใช้ผ้าไงพี่ฮาร์ด
ก็ผ้าไงคะ ผ้าที่เย็นโปร่งหนูชอบชุด
ตัวผ้า เนี่ย
เหรอพี่ฮัทชอบ
สีน้ำเงินนะ
อ่าสวย
สวย
เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นใส่แล้วมันสบายเอาไม่เป็นไรนี่ก็ดูสวยดี
ค่ะ
แต่คือจริงมุสลิมต้องมิดชิดใช่ไหมเขานะศาสนาเขาถ้าเคร่งๆนะ
ค่ะใช่ อ่า
เห็นแต่ลูกตานะ
ค่ะเมื่อก่อนหนูจะกลัวเพราะว่าส่วนใหญ่เมื่อก่อนที่เห็นเนี่ย
นี่มุสลิมบวก
คนใส่ชุดมุสลิมจะใส่
อันนี้น้องก้าวจิรายุ
สีแบบเข้มๆไงทึมๆเออแต่ถ้าเป็นแบบนี้อะก็อีกความรู้สึกหนึ่ง
ดำๆใช่ ครับอันนี้มุสลิมฮิปฮอปนะฮะ
ค่ะ เออชุดน่ารักอ่ะ
ดูเก่งๆกังๆนะดู
น้องก้าวดูยังไม่ใช่นายแบบมืออาชีพนะ
นะดูแบบเหมือนผมก็ทำอะไรเนี่ย
เออยัง <laughs> ยัง
อายจังเลย
ก็ดูสบายๆไงอีกแนวหนึ่งอ่า
เดินแบบเป็นตัวของตัวเอง
โอ้โหคนนี้สวย
นี่ใครนี่ใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ชุดเมื่อกี้ก็สวยนะ
ดูกันเพลินเลยอ่ะจากแฟชั่นไปดูนางงามกันบ้างดีกว่าค่ะพี่ฮาร์ด
โอ้ครับ